ครับผม สวัสดีครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่หลงเข้ามาดูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม WPD คนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้นะฮะ นี่ครับ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะฮะ หน้าไม้ วันนี้เราจะเอาหน้าไม้ไปยิงบอสกันนะครับทุกคน ซึ่งทรัพยากรก็นี่ฮะ มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ของอีกนิดหน่อย ผมว่าน่าจะพอฆ่าบอสได้อยู่นะ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเรา ไปกันเลยนะครับ เนี่ยผมเพิ่งได้รถไปอีกหนึ่งคัน แหม บอกเลยว่า หน้าไม้ก็เฟี้ยวได้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะฮะ ว่าจะมีบอสหรือเปล่า ขออย่างเดียว อย่าเพิ่งมีใครมาฟาร์มเถอะ <laughs> โอเคฮะ ลุยเลย เสียงสตาร์ทรถที่เร้าใจจริงๆ มาแล้ว โอ้โห แสงยามเช้าฮะ สุดยอดไปเลย ใกล้ๆเลยนะทุกคน น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่นะ ไปตรงนี้เลยเหรอ โอเค ตรงนี้ฮะ ใช่เหรอ ใช่เมืองนี้เหรอ ตรงนี้สิทุกคน ผมดูผิดนะฮะ โทษที ถอยกลับครับ ถอยกลับ แหม มีดูผิดด้วย ไม่ค่อยได้มาบ่อยฮะ <laughs> ก็เลยหลงหลงลืมลืม โอเคฮะ ไปต่อ ไปต่อ มา โอ้โห แสงยามเช้าฮะ แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้ ดิฟ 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 <laughs> รถมันแรงฮะ รถพี่แรงให้พี่แซงเถอะนะ รถคันนี้น่าจะขับไม่ได้นะทุกคน ฮะ ทำไมมันเหมือนมันจะขับได้อะ เฮ้ย ขับได้นะเนี่ย เดี๋ยว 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 อย่าบอกนะขับได้จริงๆอ่ะ เอ้า โอ้โห แต่แบบ โห มันเหมือนขับได้เลยอ่ะทุกคน โอเคฮะ ไปต่อ ไปต่อ โอเค ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ไง ขับเข้าไปเลยฮะ โอ้โห ผมเห็น มีการ drop ปืนทิ้งไว้ด้วย น่าจะ fail นะทุกคน ผีเยอะครับ โอ้ ไม่ไหว โอเคฮะเอาใหม่ เยอะไปครับ เยอะไป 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 นี่ฮะ เยอะไปฮะ โอ้โห เจอผีลุมแบบนี้ บอกเลย ผมนี่เงิบเลย โอ้โห นัดที่2โดนด้วย ยังไงเนี่ยทุกคน ไม่มีบอสนะครับ โอเค อย่างน้อยก็มีไม้ให้ผมฟาร์มอะ ฟาร์มท่ามกลางดงซอมบี้เลยฮะ <laughs> เรายิงอย่างนี้เลยนะฮะ สบายๆครับ ลูกเราเยอะฮะ เขาเอารถเราไปแล้วครับ ปล่อยครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วฮะ เราจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเราต้องการฟาร์มบอสเนาะ เราจะใช้หน้าไม้ในการฟาร์มบอส น่าจะสัก30นัดบอสน่าจะตาย หน้าไม้มันน่าจะแรงกว่าปืนหรือเปล่า โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะตัดมาอีกทีตอนมีบอสเนาะ รู้สึกว่าบอสจะโดนคนอื่นเพิ่งฆ่าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนบอสมานะครับ โอเคฮะ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาเจอบอสละ challenge ของเรานะฮะ ที่เราจะทำวันนี้ก็คือ แฮ่ๆ เราจะ ฆ่าบอสด้วยหน้าไม้ฮะ เดี๋ยวขอครับกระสุนเพิ่มก่อน โอเคครับเยอะๆเลยนะฮะ เพราะว่าเราน่าจะใช้เยอะมากอะทุกคน ฆ่ามาเราจะใช้แต่หน้าไม้นะฮะในการฆ่าบอส ไม่มี ผมว่าน่าจะใช้เวลานานในการฆ่าทุกคน ก็นะฮะ น่าจะใช้เวลาอยู่ ก็นี่ฮะ รอไปฮะ <laughs> ฆ่ารัวๆฮะ เราฆ่ารัวๆ ก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ใช่ฮะ เห็นไหมฮะทุกคน ใครว่าหน้าไม้กระจอกนะฮะ ทุกคนดูเลยนะฮะว่าหน้าไม้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ยิงบอสได้นะทุกคนหน้าไม้อะ อย่าประมาทนะครับ ถ้าแบบเราได้หน้าไม้แค่อันเดียวแล้ว ฟาร์มพวกก้อนหินกับพวกไอเนี่ย พวกไม้ฮะ มาเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาปืนหาอะไร จำนวนมากครับ ที่แบบมาฆ่าบอส จะใช้แค่หน้าไม้ <laughs> ใช้แค่หน้าไม้นี่แหละฮะในการฆ่าบอส ฆ่าได้ฮะ damage แรงด้วย แค่มันไม่รัวเฉยๆทุกคน ก็ฆ่าบอสตัวหนึ่งก็ต้องใช้เวลาฮะ อย่างน้อยก็สักนาที2นาทีอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ แล้วเราก็เก็บของ ของไม่เท่าไหร่นะ ของไม่เท่าไหร่ โอเคฮะ เดี๋ยวเราตัดไปชม บอสอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเคฮะ บอสอีกตัวนะครับทุกคน มาฮะ นี่บอสอีกตัวหนึ่ง เสี่ยงหน่อยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่ มันยิงกันตายนะทุกคน เสี่ยงหน่อยฮะ เสี่ยงหน่อย โอเคฮะ ฟาร์มฮะ หน้าไม้ฟาร์มบอสครับ เราจะมาดูกันนะฮะว่า เราจะได้ทรัพยากร เยอะพอหรือเปล่า โอ้ย บอส เสียงดังมาก เสี่ยง เสี่ยงแต่ชัวร์ครับทุกคน แอบฟาร์มบอส <laughs> โอเคฮะ เรามาดูกันว่าได้อะไร ได้กล่อง quest นะ กับแม็ก โอเคฮะ เดี๋ยวตัดไปที่บอสตัวใหม่เลยนะครับ โอเคฮะ นี่บอสอีกตัวนะครับ โอเค ยิงเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ ทุกคน ยาวไปครับ ยาวไป <laughs> หน้าไม้ damage แรงนะทุกคน ดูจากการไอ้บอสเลือดลดได้เลยนะครับ นี่ฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ เราจะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่เราจะได้จากบอสนี่คือเราได้อะไรมาบ้างนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ไม่ค่อยได้ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มบอสแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ปกติก็ เล่น Survivor เนาะ เรามาตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มบอสบ้างดีกว่า เผื่อ snipe ตกครับ <laughs> เอาจริงๆถ้าตกมาผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยู่ดี นอกจากเอาไปขายนะทุกคน แป๊บนะคะ รู้สึกว่ากระสุนจะหมดนะ ใกล้จะหมดเถอะ คราฟต่ออีกสักหน่อย โอเค ยิงต่อครับ <laughs> น่าจะประมาณ 20 แม็กนะทุกคน ไม่งั้นก็ประมาณ 10 แม็กนะ ผมก็ไม่ได้นับด้วย แต่คือค่อนข้างแรงฮะ ผมบอกเลยว่าแรง นะ หน้าไม้นี่แรงมาก เอ้า โอเคฮะ ก็นี่ฮะ ได้แม็ก100นัดเนาะ กับ AK สบายสบายฮะทุกคน อย่าไปซีเรียสครับ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจอบอสตัวอื่นต่อ แหม มาต่อกันเลย มาต่อกันเลย มานี่ ไอ้อ้วน <laughs> มาแล้วมาเฮ้ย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  โอเค โอเคฮะ ต่อครับ เอ้า ว้าว อ้าว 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 ทำไมเห็นหลอดเลือดบอสอะทุกคน เฮ้ย บอสเป็นอมตะเปล่าวะ ผมไม่เห็นหลอดเลือดบอส โอเค เราจะยิงไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะตายครับ โอ้โห มันมีบั๊กแบบนี้ด้วยเหรอทุกคน น่าจะเป็นบั๊กปะ บั๊กแหละใช่ไหม ไม่ใช่ว่ายิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะ ผมเรทไว้30นัดนะฮะ 30 นัดน่าจะตายนะทุกคน ตายไหม ตายไหม 30 นัดนะฮะ เดี๋ยวเราคราฟต่อแป๊บนึง เดี๋ยวผมคราฟต่อนะฮะ จะหมดแล้ว ของคราฟก็ใกล้หมดแล้วนะ เรทไว้30นะครับ อ้าว ตาย โอ้ย หัวบอส ไม่ถึง 30 โอเคฮะ ไม่ถึง30นะ บอสตายก่อน ประมาณ20ป่ะ ประมาณ20นัดเดี๋ยว ไม่20เอ้ย30แหละ เออ ประมาณ30แหละทุกคน ผมคิดว่านะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปฟาร์มบอสตัวอื่นต่อเรื่อยๆนะครับ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ สำหรับบอส <laughs> รอบนี้เรากดมา 27 แม็ก เราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันใช้จริงๆ มันใช้กี่แม็กนะ สำหรับหน้าไม้นะครับ ผมจะพยายามยิงไม่ให้พลาดนะทุกคน เราจะยิงไม่ให้พลาด ก็จะให้พลาดน้อยที่สุดนะ <laughs> 27 แม็ก เราจะมาดูกันว่ามันจะเสียทั้งหมดกี่แม็ก น่าจะสัก 4 สัก 20 แหละทุกคน จริงๆนะ <laughs> 18 แล้วนะ ตอนนี้เหลือ 18 ละ โอเคฮะ เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ ยาวไปครับ ยาวไป ขอให้ได้หัวบอสอีกสักอันเถอะ ผมจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับการคราฟไออาวุธที่เอาหัวบอสเสียบอะทุกคน <laughs> ผมอยากทำคลิปนั้นอยู่เหมือนกันนะ กำลังพยายามหาอุปกรณ์อยู่ฮะ เดี๋ยวถ้าหาอุปกรณ์เจอเมื่อไหร่ก็จะรีบทำคลิปให้ทุกคนดูเลยครับ โอเคฮะ โอ้โห ได้ปืนยิงบอสทุกคน ปืนยิงบอสนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะเก็บมาไม่ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราหาเพิ่มอีกสัก 2-3 ตัวนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคฮะ ฟาร์มต่อกันเลยนะครับ มีคนมาไอ้นี่ด้วยนะ ผมอาจจะถูกแย่งก็ได้นะครับ มีสิทธิ์ที่ผมจะโดนแย่งนะทุกคน คือ ผมมีสิทธิ์ที่จะโดนแย่งนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าโดนแย่งแค่เราอย่างน้อยเราได้ฟาร์มก็ยังดีเนาะ โอเคฮะ เราก็เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ นี่ฮะ โอเคนะฮะ เราได้นะครับ สรุปคือเราได้นะฮะ โอเค ถึงคนจะเยอะแต่เราก็ยังได้อยู่ดี ก็โอนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคน เรามาเจอบอสดำนะฮะ เราจะใช้ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะทุกคน มันมีเวลากำหนดนะครับ บอสดำอ่ะ ผมเลยน่าจะ ผมน่าจะไอ้นี่นะครับ ถ้ามัน ใกล้หมดเวลาจริงๆ เดี๋ยวผมจะใช้ปืนแล้วกันนะฮะ เพราะบอสดำมันค่อนข้างใช้กระสุนเยอะอะทุกคน หน้าไม้ก็เนี่ยฮะ ไหวนะฮะ หน้าไม้ก็ยังไหวอยู่ฮะ แต่ต้องใช้กระสุนเยอะหน่อย นะครับทุกคน ก็ลองมาทดสอบดูกันนะครับ หน้าไม้ยังไหวอยู่นะครับ ถึงจะต้องใช้เวลานานหน่อยก็เถอะ หน้าไม้ยังไหวอยู่นะครับ เหมือน <laughs> ไม่น่าทันนะเนี่ย เลือดบอสน่าจะรีนะฮะ ก็คือคุณต้องค่อนข้างที่จะต้องคราฟ มาเตรียมไว้เยอะๆหน่อยนะครับ น่าจะต้องใช้อย่างน้อยเป็นร้อยอ่ะ <laughs> สำหรับงบน้อยแต่อยากลองของก็งัดได้ครับ แต่ ถ้าสมมติว่าถ้าให้ดีก็ปืนเถอะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลาเนาะ กว่าจะตายผมว่าน่าจะใช้เวลานานเลยแหละ มีคนมานะครับทุกคน ผมว่าหน้าไม้เราน่าจะไม่ไหวแล้ว ผมขอใช้ปืนเลยแล้วกันนะครับ อึดมากทุกคน อึดเกินบอสนี่นะฮะ โอเคครับ โอ้โห ผมรู้สึกได้เลยฮะว่ามัน ไม่คุ้มนะฮะ <laughs> โคตรไม่คุ้มเลยนะฮะ แต่ก็โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูบอสตัวอื่นกันต่อเลยนะครับ นี่ฮะ โอเค เอาแล้วนะฮะ เราจะเริ่มใหม่นะ ตั้งแต่ต้น นะฮะ กระสุนรอบนี้ผมขนมาค่อนข้างเยอะนะ น่าจะฟาร์มได้ยาวๆอะ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่าจะใช้ไปเท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้เรามีอยู่ 65 ไม่ใช่สิ 62 โอเคฮะ ผมก็จะยิงไปเรื่อยๆฮะ ถ้าบอสไม่หายไปก่อนก็ลูกกระสุนผมหมดก่อน แต่เท่าที่เทสดูแล้วเมื่อกี้มันไม่น่าเกิน 40 นะ จะว่าไปบอสตัวนี้ก็น่ารักดีนะฮะ ทุกคนลองดูสิ ลองดูสิ <laughs> เพราะว่ามันหน้าตาน่ารักดีนะ หรือผมคิดไปเองวะ โอเคฮะ มีการเดินกลับนิดหน่อยฮะ แต่ถ้าทำอย่างนี้ก็เราสามารถฆ่าบอสได้แน่นอนครับ ดูซิว่าผมจะได้อะไรไหมจากบอสตัวนี้ <laughs> ครับ ปกติผมจะใช้ปืนก็ได้นะ แต่เราจะทำ challenge ไงทุกคน เราจะใช้หน้าไม้ฆ่าบอสอย่างเดียว ยกเว้นบอสดำนะฮะ <laughs> เพราะว่าบอสดำรู้สึกว่าผมจะแบบทนไม่ไหวนะ ก็เลยเอาปืนกลมาสาดซะยับเลย แต่บอสตัวนี้ถ้าไม่มีใครมาแย่งนะฮะ ผมก็จะทำอย่างนี้ให้ ผมก็จะทำให้ทุกคนดูเลยนะครับว่า สายฟาร์มหินฟาร์มไม้เนี่ย มันก็สามารถเล่นได้นะครับ แค่เรามีหินกับไม้ในการแบบ ยังไงอะ เราฟาร์มไปเยอะๆอะทุกคน เราก็สามารถแบบ ฆ่าแม้กระทั่งบอสที่เลือดเยอะที่สุดในเกมได้ แต่มันต้องใช้ความอดทนนะ <laughs> ต้องใช้ความอดทนในการยิงหน่อยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาฮะ เพราะเลือดบอสยิ่งเยอะเนี่ย ยิ่งใช้เวลานาน นี่ฮะ เราก็นี่ฮะ หน้าไม้คู่ใจครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ ผมยังเหลืออีกตั้ง 30 แม็กอะทุกคน ยังไงก็เหลือๆฮะ อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าบอสเนี่ยมันใช้มากกว่า 40 แม็กนะทุกคน อาจจะแบบถึง 50 แม็กเลยก็ได้นะฮะ ของแม็กหน้าไม้นะทุกคน นะครับ ผมก็จะนะ เรื่อยๆฮะ ยิงไป จนกว่าบอสจะตายครับ ขออย่างเดียวบอสอย่าหายไปก่อนเถอะ โอเคฮะ แล้วเราก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่าบอสตัวนี้ drop ของดีแค่ไหน แต่ส่วนใหญ่ผมก็เห็นคนได้แต่เกลือกันนะครับ แต่ผมขอเถอะ ขอให้ได้กระเป๋าใหญ่ที อะไรก็ได้ครับ ที่มันมีประโยชน์ โอเคฮะ ใกล้ตายแล้วฮะทุกคน ซูมเลย นี่ โอเคครับ บอสได้ตายไปแล้ว โอ้นะฮะ drop แม็กนะฮะ แล้วก็คีย์การ์ดสีขาวอันแน่ ก็ฮะค่อนข้างเกลือเลยนะครับ <laughs> โอ้ย บอสก็ค่อนข้างเกลือนะทุกคน นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ ก็คือแม็ก นี่ฮะ แม็ก100 นัดกับแม็ก AK แล้วก็คีย์การ์ดสีขาวเนาะ ส่วนคีย์การ์ดสีขาวเนี่ย เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทีหลัง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ <coughs> challenge ของเราก็ถือว่าปิดฉากด้วยบอสเอเลี่ยนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาโอกาสคลิปหน้าก็ น่าจะเป็นคลิปสอน craft ของต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการ craft ของต่างๆให้นะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบายจ้า